Top ห้า นักเตะที่มีความเร็วการวิ่งที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง เอส ที โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า นะครับ สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top ห้า นักเตะที่มีความเร็วการวิ่งที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง เอส ที โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด จะมีใครบ้างนะครับที่ติด top ห้า อันดับนี้ คลิปนี้ผมก็จะเพิ่มเรื่องการเร่งความเร็วมาให้นะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า นะครับ ในอันดับที่ ห้า ตกเป็นของ ออจาเบอร์นะครับ ซามิ ออจาเบอร์ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติซาอุดิอาระเบีย ความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด skill boost การยิงลูก มีการเพิ่มค่าพลังความเร็วการวิ่งมาด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ ออจาเบอร์ก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อย สามสิบสอง เลยนะครับ ก็สำหรับออจาเบอร์มีความเร็วการวิ่งอยู่ที่อันดับที่ ห้า ส่วนการเร่งความเร็วติดอยู่ที่อันดับที่ หก นะครับผม ถือว่าน่าใช้นะครับ ถ้าใครชอบตัวนี้ไปหาแลกได้นะครับ ในการเดินทางของฮีโร่นะครับ โอเคครับผม เราไปดูอันดับที่ สี่ อันดับที่ สี่ ตกเป็นของกิจกรรม ยู ซี แอล นะครับผม ก็คือ ตาเลมี่นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติอิหร่าน ความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ skill boost กองหน้าตัวต่ำ มีการเพิ่มความเร็วการวิ่ง ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ ตาเลมี่ก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เลยนะครับ ถือว่าดีกว่าร่างเดิมนะครับ โอ วี อาร์ ก็เพิ่มขึ้น น่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าการเร่งความเร็วของตาเลมี่ติดอันดับที่เท่าไหร่ ติดอันดับที่ เจ็ด ของ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ถือว่าน่าใช้นะครับสำหรับตาเลมี่ ยู ซี แอล ตัวนี้ครับ ไปครับ เราไปดูอันดับที่ สาม ตกเป็นของพุทกัสนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติฮังการี มีความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ skill boost กองหน้าตัวต่ำ มีการเพิ่มความเร็วการวิ่งมาด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ พุทกัสก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เลยนะครับ ส่วนค่าพลังการเร่งความเร็วติดอันดับที่ ห้า เลยนะครับ สำหรับพุทกัสก็ยังน่าใช้นะครับ ถ้าเทียบกับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ด้วยกันเองนะครับ ไปครับ เรามาดูอันดับที่ สอง ตกเป็นของ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ โรนัลโดนะครับ หรือว่า อาร์ ไนน์ นั่นเองครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติบราซิล ความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง skill boost การยิงลูกมีการเพิ่มความเร็วการวิ่งมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ อาร์ ไนน์ ก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เลยนะครับ ส่วนเรื่องการเร่งความเร็วก็ติดอันดับที่ หก ถือว่าน่าใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับ อาร์ ไนน์ ตัวนี้ ตอนนี้เรามาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ อันดับที่หนึ่งตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ และถูกด้วยของกิจกรรม ยู ซี แอล นะครับ ก็คือกักโปนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติเนเธอร์แลนด์ ความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วน skill boost การยิงลูก มีการเพิ่มความเร็วการวิ่ง ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ กักโปก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เลยนะครับ ส่วนการเร่งความเร็วอยู่ที่อันดับที่สองเลยนะครับ กักโปถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้มากที่สุดในตำแหน่ง เอส ที โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด เลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ โอเคครับผม คลิปการจัดอันดับ top ห้า นักเตะที่มีความเร็วการวิ่งในตำแหน่ง เอส ที โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหน ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม